สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานให้กับ FC ลูกค้าทางอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ส่งโน้ตบุ๊ก Hp มาติดตั้ง eXtreme ฮาร์ดล็อค ชุดแสดงสดนะครับ ที่ผมจำหน่ายอยู่ชุดละ สามพันหกร้อยหกสิบ บาทครับ แต่ส่งโน้ตบุ๊กมาจังซี่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับรวมเป็น สี่พัน บาท ผมจัดการเครื่องนี้ลง Windows ให้ใหม่นะครับกรอบข้อมูลไว้ให้นะครับข้อมูลที่เพิ่นว่าให้สำรองไว้ให้กะสำรองไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็จัดการแบ่ง partition ตั้งค่าเซตค่าแล้วก็เฮ็ดหลาย ๆ อย่างที่จะให้เครื่องเฮ็ดงานได้เต็มประสิทธิภาพครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อมือสองมา ซี พี ยู Core ไอ ห้า ครับ ถ้า ซี พี ยู ต่ำกว่านี้ มีปัญหาแน่นอนนะครับกับโน้ตบุ๊กมือสองแต่ว่าตัวนี้ไคแน่ ซี พี ยู ค่อนข้างแรงครับ Core ไอ ห้า จะมารีวิวทดสอบ ให้ท่านได้รับชมรับฟังเพื่อนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจ